คณะกรรมการประเมินเชิงประจักษ์ 1 ใน 20 ชุมชนต้นแบบ เที่ยวชุมชนยลวิถีระดับประเทศ ประจำปี 2567 จากกระทรวงวัฒนธรรม โดยมีนางพิมพ์การชัยจิตสกุล ผู้ทรงคุณวุฒิด้านวัฒนธรรม นางสาวดารุณีธรรมโพดล ที่ปรึกษากระทรวงวัฒนธรรม ด้านต่างประเทศ และนางนนทพร พรประยุทธ์วันงาม ที่ปรึกษากระทรวงวัฒนธรรม ด้านการประชาสัมพันธ์ ได้ลงพื้นที่ตรวจประเมินชุมชนยลวิถี ชุมชนวัดไพรพัฒนา ตำบลไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ เมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม 2567 มีพระครูโกศลสิกขกิจ เจ้าคณะอำเภอภูสิงห์ธรรมยุทธ เจ้าอาวาสวัดไพรพัฒนา ประธานชุมชนวัดไพรพัฒนา นายชัยยงเมธาสุรวิทย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ พร้อมเจ้าหน้าที่สภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษ รวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และสมาชิกในชุมชนวัดไพรพัฒนา ให้การต้อนรับอย่างดีเยี่ยม ได้นำคณะกรรมการเยี่ยมชมห้องเกียรติยศ ซึ่งได้เก็บรวบรวม โล่พร้อมเกียรติบัตร เกียรติประวัติที่ชุมชนวัดไพรพัฒนาได้รับ
อุทยานตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละที่เราต้องบอกลูกหลานพุทธอุทยานให้ลูกหลานช่วยกันดูพุทธอุทยานให้ลูกหลานช่วยกันดู
คณะกรรมการเดินทางมายังหน้ามณฑปปราสาทหลวงปู่สวง รับการคล้องผ้าไหมโสดสีไพร ผ้าไหมทอมือย้อมสีธรรมชาติจากบ้านวนาสวรรค์ รับชมศิลปะการแสดงชุด รำเชิญเที่ยวเมืองภูสิงห์
เที่ยวเมืองนี้มีสุขจริง คนแก่ชราก็บอกว่าเจอรูปสิง คนเมืองศรีไพรพัฒนามีสองเรือ มีของดี มีประเพณีชาวบึงจอม เมืองภูสิงห์มีสาวงามเมื่อ
ตอนนี้นางรำนะคะได้เชิญชวนท่านเที่ยวเมืองภูสิงห์แล้วนะคะรับท่านคณะกรรมการนะคะ
ชมการสาธิตทำกรวยดอกไม้ขันห้าขันแปดเครื่องสักการะบูชาหลวงปู่สวง
งามยิ่ง งามยิ่งเมืองภูสิงห์เป็นเมืองเขื่อนเป็นเขื่อนดินล้วนล้วนเพื่อร่องน้ำได้อย่างดี คนเมืองศรีก็ได้ทำนาปีสอง
จากนั้นนำขันห้าขันแปดขึ้นไปกราบนมัสการขอพรสรีระสังขารหลวงปู่สวง ผู้เป็นศูนย์รวมศรัทธาของทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
ใจเด ด่านถาวรช่องสงาม สะอาดเลิศล้ำเด่นเป็น สง่า เป็นจุดผ่านแดนไทยกัมพูชา สัญญาเพิ่มความสัมพันธ์ ผาโกปรีงามสดใส แสนวิไลแปลกไม้นานาพันธุ์ หัวอีสำราญดูอาทิตย์ยามค่ำงามแสนงามเชิญตามมาชม
ลงลายมือชื่อบนว่าวเป็นความเชื่อว่าว่าวเป็นของสูง เมื่อลงลายมือชื่อแล้วแขวนไว้บนที่สูง จะช่วยหนุนเสริมบารมีชื่อเสียงให้สูงส่งยิ่งยิ่งขึ้นไป
มีประเพณีเฮาปลื้มจองได้
จากนั้นเข้าสู่ที่ประชุมรับการกล่าวต้อนรับและฟังบรรยายสรุปการบริหารจัดการของชุมชนวัดไพรพัฒนา
เฮาปลึงจองใดและแสนไหววันโดนตาเฮาปลึงจองใดและแสนไหววันโดนตา
ชมสาธิตอาหารและภูมิปัญญาท้องถิ่นพร้อมผลิตภัณฑ์บางส่วน
เมืองภูสิงห์มีสาวงาม อยู่ตะเคียนรามมีสาวงามจริงๆตะกร้าไม้ไผ่ก็ทำได้สวยจริงๆสาวงามภูสิงห์สวยจริงๆและใจดี สาวงามภูสิงห์สวยจริงๆและใจดี เมืองภูสิงห์นี่งามคัก ตำบลดงรักก็งามคักเหลือขนา มีเกาะภูเชือกสวยเด่นสะดุดตา สาวดงรักก็ทำสวนยางพารา น้ำใจดีเมื่อมีผู้คนมาหา งามใจกายาพร้อมวาจาอ่อนหวานงามใจกายาพร้อมวาจาอ่อนหวาน งามแท้ งามแท้เชิญมาแวะมาเบิ่งก่อนห้วยตามอนอยู่ใกล้ไกล อยู่ใกล้ไกล
ชมการแสดงชุดเรื่อมมะมวดจากบ้านวนาสวรรค์
ก็ร่วม
เป็นความเชื่อท้องถิ่นในการช่วยรักษาโรคภัยไข้เจ็บ
ป่าหรือว่างานบุญประจำปี ไปดูเถอะแล้วจะเจอคนดี ใจบุญอีหลี
นั่งรถรางเดินทางไปยังค่ายมวยวอเทคโนหลวงปู่สวง ชมสาธิตการชกมวยไทย
ชูก็ดูสวยผู้คนร่ำรวยด้วยมีศูนย์การเกษตร มีไรนาพืชพันธุ์
เดินทางไปยังศูนย์ฝึกอบรมสมาธิภาวนานานาชาติหลวงปู่สวง
ก็ดูแล
วัดป่าถ้ำพึ่งดาวดึงส์ เพื่อกราบขอพรหลวงพ่อพระนอน พระพุทธไสยญาติมหามุนีพระศาสดา
ผู้สิง
เดินทางไปยังตลาดชุมชนยนต์วิถี ชมผลิตภัณฑ์ผ้าไหมของกลุ่มผ้าไหมนกยุงทองพระราชทาน บ้านวนาสวรรค์
จัดงานบุญนั้นมีผู้คนล่ำลือ หลวงปู่สวงท่านมีผู้คนก็นับถือคนไทยได้ลือว่าเทวดาเดินดิน
ชิมน้ำสมุนไพรเพื่อสุขภาพตราบายตึกเจีย
เดินดิน ประเพณีวัน
ชมและชอบผลิตภัณฑ์สินค้าพื้นเมือง
น้ำกันสนุกสนานดังว่า ได้ร่วมกันส่งน้ำพระปฏิมา ทุกปีก็มีไทยกัมพูชา สัญญาเป็นมิตร
เยี่ยมชมไพรพัฒนาโฮมสเตย์ รับประทานอาหารว่าง ชมสาธิตการทอผ้าพื้นถิ่น
ไทยพัฒนา จัดมาทุกปี ขบวนฟ้อนรำก็สวยงามอีหลี สามัคคีไทยกัมพูชา เมืองภูสิงห์แสนสดสวย คนก็
เดินทางไปยังผาพญากูปรี แหล่งท่องเที่ยว 1 ใน 25 แหล่งท่องเที่ยวใหม่ของไทย ที่จัดอันดับโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ชมทิวทัศน์ธรรมชาติอันน่าทึ่งสวยงาม พร้อมเก็บภาพที่ระลึก ก่อนเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ
ละเนออายเออ เมืองภูสิงห์แสนสดสวย คนก็สวยร่ำรวยด้วยน้ำใจ สาวภูสิงห์
เที่ยวชุมชนยนต์วิถี ชุมชนวัดไพรพัฒนา อิ่มกาย สุขใจ ได้บุญ เสริมบารมี รับสิ่งดีๆ ชีวีมีสุข